น้ำใจอันประเสริฐนะลูกนะนะครับ เธอมา สายไฟลูกอ่ะสตอรี่เออไอศครีมก็แจกเมื่อเช้าเนี่ยเนาะนะครับมันไม่ถึงบาทลูก นะครับหมดไปก่อนเนาะขอบคุณคณะที่ยี่สิบสี่ลูกอ่ะมันจะใส ผู้เดียวโอ้ยยังมีแห้งมัดหน่อยแท้ ที่อย่างลูกคนบักใหญ่ นะครับได้ลุกผู้เดียวเห็นไหม ใช้แต่บุญใต้บ่มากบ่ที่ได้ยาบางยังจะเหมือนแห้งไว้ โอ้ นี่คนนี้ก็ยังมีหลายคนคนนี้จะคนนี้ กี่คน เออใครไปคนนี้มาถึงยาดอก นะครับขอบคุณขอบคุณได้สองคนแสดงว่าสุภาพบุรุษยังมีแรงอยู่ผู้นี้บอก ผู้นี้ผู้เดียวเว้ย นะครับ เพชร เออ อันนั้นฝากไว้เอาอีกเด้อมันแห้งอีกวะอย่าบอกว่ามันแห้งในอายเขาในวัดด้วย ขอบคุณขอบคุณกับพี่น้องของ
โยนปะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายเอาไว้ลง ยูทูบ ก่อน
สวัสดีจ้า I love you สมัครฐานะรอยยิ้มของคุณไม่มีอะไรเลยโอ้ยช้างกับเชิญกี่เชิญกี่ตลาดน้อยของเราที่เดินทางกันมานะครับตอนนี้คุณสุภาพบุรุษกำลังถือหนังสืออยู่คุณก็ให้ใจคุณ
มีเหรียญสิบมาไม่เอาเหรียญ ฮะ โยนปะ
โอ้ นะครับมันแม่เลย นะครับ ไปกินยาแม่เลยมองไปกินยา ทรัพย์ปัญญาความสามารถก็จะลดลงไปนะลูกนะนะครับสวัสดีจ้าโอ้คนเก่ง ตัวเพื่อนก็สี่โอ้ยนะครับคือหลังลูกเอิญมาจาก อันบาทส่วนบ้านได้